เราฐานะ planner เราอาจจะโดนหลอกว่าบริษัทเราขายแม่นยำ forecast แม่นยำแต่สต็อกเหลือเพียบ accuracy เราก็ดีดี แต่สต็อกเรา ของไม่พอขายบ้าง ของขาดบ้าง นะเทคนิคอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราต้องเรียกว่า เราต้องใช้ lag forecast มาเป็นตัววัดด้วย lag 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 นะครับ lag lag ที่แปลว่า ถอยหลังนะครับนะ อย่างนี้ดูจากหน้าจอนี้ก่อนเนาะ เราฐานะ planner เราอาจจะโดนหลอกว่าบริษัทเราขายแม่นยำ forecast แม่นยำแต่สต็อกเหลือเพียบ accuracy เราก็ดีดี แต่สต็อกเรา ของไม่พอขายบ้าง ของขาดบ้าง นะเทคนิคอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราต้องเรียกว่า เราต้องใช้ lag forecast มาเป็นตัววัดด้วย lag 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 นะครับ lag lag ที่แปลว่า